สังกะสีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน สังกะสีนี่พอแล้วช่างเขาบอกว่า สังกะสีพอเนาะ ต้นบานยายค่ะ บานยายทำไมมัน รู้สึกว่าฟ้ามันไม่แจ่มอะวันนี้ ช่างเขาก็กำลังหาม อ่า อะไรอะ คือจะมุงสังกะสี เขาตักเขาตอกทรายชายชายคา ชายสังกะสี จะมุงค่ะนั่นไง มาคูนะมาทางไหนเนาะ หน่วยใหญ่กระโดด ต้นมะขามตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ยังมีชีวิตอยู่ค่ะนี่ต้นนี้ โอ้ สีบดแจ่ม หมาค่อยก็นอนอยู่ เจ้าเป็นไออีติ๊กนะบ่
หึ
เจ้าเป็นไออีติ๊กบ่
โมเมนต์ไหน
คือแท้สะ
เออเขามิแต่ว่าค่อยคือลูกแต่ซี่
เออเจ้าเจ้าเจ้าเป็นญาติทางใดสะ
ตั้งจันเพ็ญผู้ใด
เจ้านะ
อืม
ญาติค่อยก็เขา เอาเครื่องเอาเวียนเอาเขียนเด้
อืม
ญาติค่อยโดยตรงเลยนะตระกูลค่อยได้นะ
อืม
ค่อยเอิ้นเขาก็อาวเอาเขียนเอาเวียน
อ
เขาอีบุเรียนเขาเอ้ยผ่านเนี่ย
ืม เออเออ
ตระกูลค่อยทางเบิดละนะ สมัยก่อนค่อยก็ไปอยู่กับเขา ตอนค่อยยังเด็กน้อยนะ ตอนที่อันเพิ่นยังบ่เสียนะ
อืม
นี่เพิ่นเสียแล้วก็มีแต่ลูกแต่หลาน อีเกิดมันยังอยู่นะมาบ่ได้ไปหา
ยัง
อีติ๊กอีสง
ยัง
อีสงก็มันเอาลานค่อยเด้เอาบักขวดมันปะแล้ว
อืม
โอ้หมู่เพิ่นเอาฮอตเอาน้องเอาลานหมู่วะโตตายแล้ว มาผัวใหม่แล้วนะ
ไปเอาไปมาถุงนี้
นักได้นะเนาะ
นะครับ
ห้ามไปค่ะ ห้ามได้อยู่ ห้ามได้อยู่ดอกเนาะ โอ้หนักเท่าใด บ้านอันนี้ก็จะได้รื้อแล้วปีนี้ รื้อแล้วก็ให้เขาสร้างใหม่ สมัยพ่อแม่อยู่ แต่อันที่ใจจริงก็ไม่อยากจะรื้อดอก เจ้าอาเอสเนี่ยค่ะ อยู่ที่บ้านยาย ช่างเขาก็จะ ตอกชายคาซะก่อนเขาค่อยจะมุง ค่าช่างหมื่นหนึ่ง แพงไหมค่าช่างหมื่นหนึ่งตั้งหลายคนหนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าคนก็ตกคนเท่าไหร่ ขึ้นไปแล้ว โอเคเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ วันนี้ก็มาถ่าย ช่างเขาจะมุงสังกะสีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็ให้มาไลฟ์สดให้มาทำคลิปเลยตามสบายยาย ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ ที่เอ็นดูยายให้มาถ่ายคลิปช่าง ช่างเขาก็ให้ยายถ่ายค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ